ครับ
ที่เนี่ยค่ะ
วันนี้เราก็ร่วมบุญกันนะครับมาเตะฟุตบอลการกุศลนะครับ
ก็พวกเราจริงๆก็ ดีใจฮะได้มาเล่นงาน ที่วัดหนองค้อ
ที่วัดหนองค้อนี้นะครับ
แต่พวกเราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมามากหรอกนักนักมวย
ได้บอลครับ ส่งบอลขึ้นไปวัดหนองค้อ
นักมวย
กับ
หมายเลขสี่ตรงนี้
เก่าด้วย
นักมวยเก่าด้วย
ยังถึงพี่
วิ่งจะไม่ไหว
แต่ละคนก็ห้าสิบกว่ากันทั้งนั้นแหละ
แซมสันนะครับแม่พี่แซมสันนะครับ
มีไม่มีแค่สี่สิบกว่า
ได้บอลไปหมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่แซม
ไม่มีห้าสิบทั้งนั้น
มีแต่ห้า
ห้า
สันนะครับ
สิบกว่า
สิบสิบ
เดวิด
ทั้งนั้น
ค่ะการมารวมตัวกันครั้งเนี้ยอ่ามามาจากอะไรอะคะถึงได้มารวม
อ่า พลิกจริงๆครับหมายเลขสิบห้านี่เดวิดพุ่มพัน
อันนี้
ตัวกัน
ม่วงนะครับ
ต้องถามพี่ผ่องเลย
อ่า
คือสมาคมเราเนี่ยมีสมาชิกอยู่ประมาณหกร้อยกว่าคน
ลากบอลขึ้นมาครับทีมวัดหนองค้อหมายเลขแปดสิบแปดกาเลียบ
นะครับ เป็นระดับแชมเปี้ยนเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยผมว่าประมาณสักสามร้อยเส้นได้นะครับ
นะครับมองหาเพื่อนตรงนี้ ให้หมายเลขเก้าสิบเก้า
แล้วเรารวมตัวกันเนี่ยกิจกรรมของพวกเราก็คือ
พี่บอกพี่บอกนะครับ
ช่วยเหลือนักมวยที่ป่วยนักมวยที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ไม่ต้องรอใครพี่ นะครับเดี๋ยวจะล้ม เปิดยาขึ้นมาหมายเลขสิบห้า
เราก็หาทุนหา หางบประมาณไปช่วยพวกนี้กัน
โอ้โห
และที่พวกเรามาตอบแทนวัดหนองค้อเนี่ยเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยมีบุญคุณกับพวกเราหลวงปู่นะให้งบประมาณพวกเรามาหลายครั้งแล้ว
นะครับมา
สองปีละ
มาสองปีสามปีแล้ว
ครับได้บอลครับสมาคม
นะ แล้วคิดว่าหลวงปู่คงจะ
นะครับสมาคมมวยไทยในขนมต้มลากบอลขึ้นมาลูกนี้แทงให้หมายเลขสิบสี่มา
คงจะมอบให้กับพวกเราไปไปอีกครับ ก็เลยจึงมีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมา
ตอบแทน
นะผู้กำกับนะผู้กำกับจาก
แล้วก็โอกาสข้างหน้าเนี่ยจะมีกิจกรรมดีๆมาเราจะมา
นิคมนะครับ
support ให้กับที่นี่อีกทุกครั้งครับอย่างเช่นหานักมวย
นี่ก็ นะครับทีมหนองค้อก็ หมายเลขสี่นี่หมายเลขสิบสี่ของทีม
ดังๆนักมวยที่มีชื่อปัจจุบันเนี่ยมาร่วมมาร่วมกิจกรรม
สมาคมนี่ก็อย่าไปร่วมสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเพราะ
ปีนี้มันฉุกละหุกไปนิดนึงนะครับ
ไอ้อย่างบอกแล้วนักนักมวยหกร้อยคนเนี่ย
ว่าไปสั่งเตรียมมาไว้แล้ว เขียนชื่อทุกคนไว้แล้วนะครับ
สมาชิกหกร้อยคนรวมนักมวยใหม่ไหมรวม
แล้วหมายเลขเก้าหมายเลขเก้า
ไม่ไม่รวมฮะ
นักมวยเก่าหมดเลยครับ
สิบเก้าครับ
เก่า
เก่าหมดเลย
นักมวยเก่าหมด
นักมวยที่เลิกไป
ลากบอลขึ้นมาลูกนี้
หลายปีแล้วถ้าก็ยังต่อยอยู่คือเราไม่รับ
โดนยังไงยังได้บอลอยู่ลูกนี้สุรศิลป์เป่า
อ๋อถ้าต่อยเราไม่เราไม่เอาเข้ามา
นะครับฟาวไปซะก่อนครับแม่ลูกนี้
ยังฮะเป็นมวยปัจจุบันเรายังไม่รับต้องมวยเลิกไปแล้ว
เพราะมวยปัจจุบันเขายังชกเขายังมีรายได้อยู่
อ๋อเข้าใจ
นักมวยเก่าเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีรายได้แล้วจะค่อนข้าง
วันนี้ก็นะครับเป็นการ ทำฟาวของทีมสมาคมกีฬา
มันหลายคนนะที่ยังลำบากอยู่
นะมวยไทยในขนม
คือ
เลิกมวยแล้วลำบาก
ต้มนะครับ
คือพูดง่ายว่าสมาคม ดูแล
ใช่ดูแลเขาดูแล
ก็เจ็บป่วยหรือเสียชีวิตสมาคมนายขนมต้มก็ยังคอยดูแลทุกทุกคนนะที่เป็นสมาชิก
ก็ ก็ดูแล
ชื่อสมาคมนายขนมต้มนะคะ
อืม
สมาคมกีฬามวยไทยนะ
กีฬามวยไทยในขนมต้ม
มาดูลูกนี้นะครับทีม
อันนี้ขึ้นทะเบียนกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
วัดนะครับ
อ๋อ
หนองค้อนะครับหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับอยู่ที่บอลลูกนี้
โอเคขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ปัดไปที่ลงไปลูกนี้
ครับ